ระวังลื่นนะลูก
แม่ค่ะน้ำมันไม่เหลือซากแล้วอะค่ะ
อือฮึ
นี่คือเมนูต้านโควิดนะลูก
ฮะ แม่ทำอะไรอ่ะ
ทำเมนูต้านโควิดไงลูก
ไอ้โควิดคืออะไรอ่ะ
นี่ไง หมูจุ่มต้านโควิดไง มีแต่สมุนไพร
โหมีแต่ผัก
ก็ใช่ไงลูก มีแต่ผักจะได้เป็นสมุนไพรทั้งนั้นไง
กินไหมคะ
ดีบีกินไหมอะ
นี่ค่ะ
กินได้ลูก จะได้เป็นยาไง
เดี๋ยวช่วยนะคะ เมนูต้านโควิดค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ มีแต่อะไรคะ
มีแต่ปาก
มีแต่ผักที่เป็นสมุนไพรใช่ไหมลูก
ใหญ่
ไปเลยค่ะ ไปวางที่โต๊ะค่ะ รสดี2ช้อน เกลือป่น ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย
คุณแม่
เจ็บอะไร
เป็นไรครับลูก
เป็นไรอ่ะ เดินไม่มองเหรอว่ามัน
ใช่
เยอะหน่อย ขามเปียก เอาเยอะไหม
พอแล้วไหม
พอไหมพอกินไหมล่ะ
พอแล้ว
พอ อันนี้เอา เกลือลงไปหน่อยนึง เดี๋ยวเค็ม
เค็มใส่น้ำปลาก็เค็มไหม
ใส่อีกหน่อยมาตัดกันเลย
เหรอ
เดี๋ยวมีกลิ่นน้ำปลาหน่อยนึง
อืม
ชิมดู เนี่ยน้ำตาลทรายสักหน่อย
น้ำตาลทรายแม่อยู่ไหนไม่รู้
นู่นอยู่ร้าน อยู่นี่หมดเริ่มตาลทราย
หวานน้ำตาลทรายให้แม่หน่อย
ใส่ของผงนัวหน่อย ชิมดิ
ข้าวคั่วไหม
เปรี้ยวปิดเลย ข้ามเปรี้ยวให้ไม่เค็ม ปลาใส่
ได้เปรี้ยวเค็มหวานนะสามรส
ตามลง น้ำตาลปี๊บตาลทรายใส่ดี
น้ำตาลปี๊บอยู่ไหน
น้ำตาลปี๊บในตู้ หวานหน่อยๆหวานมาก หวานมากเป็นขนมไม่อร่อย
พอชิมได้สามรสแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใช่ไหมอ่ะใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองมันจะหอมไหม
อืม พอคนขนาดนี้พอแล้ว
มีคนแล้ว
เทียม คน
เนี่ย
พอแล้ว
ได้แล้ว หมูจุ่มต้านโควิดหมูจุ่มสมุนไพร